ถ้าผมบอกว่ายิงแต่ตัวคุณก็ขึ้น Immortal และยืนเหนือกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของผู้เล่น Valorant ทั้งหมดได้ คุณจะเชื่อผมหรือเปล่า ถ้าไม่เชื่อ ผมจะทำให้คุณเชื่อเอง เพราะผมเพิ่งไต่ขึ้น Immortal ได้สำเร็จ ไต่แบบโซโล่ เน้นอัดแต่ตัว แถมคะแนน Tracker ของผมก็ออกมาดูดีเลยล่ะ ในคลิปนี้มาแปลกหน่อย เพราะผมจะมาเล่าเรื่องให้ฟังเกี่ยวกับเส้นทางของผมสู่ Immortal กันครับ ขึ้น Immortal ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ แต่เรื่องที่ง่าย นั่นคือการกด sub ช่องของเรานะครับ ฝากกด sub กดกระดิ่งช่องของเราด้วย จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องของเราครับ โอเค มาเริ่มที่เรื่องที่ผมใช้เป็น clickbait ของวิดีโอตัวนี้กันก่อน ว่าด้วยการเล็งที่ผมใช้ แม้ว่าผมจะบอกว่าไม่ได้ยิงหัว แต่มันก็ไม่ได้ว่าผมจะเลี่ยงการยิงหัวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฉกเช่นที่แบบว่า headshot ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นน่ะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แม้กระทั่งคุณยิงไม่แม่น เล็งไม่เป็น ยังไงดวงของคุณก็จะนำพาให้ยิงโดนหัวอย่างน้อยก็ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อเกม เมื่อพูดถึงโอกาสการยิง headshot โดยเฉลี่ยแล้ว จากข้อมูลที่ผมค้นคว้ามานั้นนะครับ ใน rank Immortal ขึ้นไป ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือในระดับ Pro Player และ Radiant เนี่ย ก็สามารถสูงได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะครับ ทุกๆ สาม นัดต้องเข้าหัวอย่างน้อย หนึ่ง นัด แต่เมื่อมาดูข้อมูล Tracker ของผมก็จะสังเกตเทรนด์การยิงหัวของผมได้เลยว่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และจาก ห้าสิบ แมตช์ล่าสุดของผมค่าเฉลี่ยการยิง Headshot นั้นต่ำลงไปอีกนะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านั้น และอะไรล่ะที่ส่งผลให้ผมมีโอกาสยิงหัวน้อยกว่าค่าเฉลี่ยในแรงระดับเดียวกันถึง สาม เท่า ก็อย่างที่บอกไปครับ ผมไม่ได้เล็งหัวเลย เมื่อที่ผมหันเมาส์ผมก็จะพยายามเล็งที่คอ หรือไม่ก็ตัวเป็นหลักเลยแหละครับ หนึ่งในสาเหตุที่ผมไม่เล็งหัว นั่นก็ได้ผมยิงไม่แม่นเลยครับ ออกตัวเลย ถ้าให้พูดใหม่ทีหนึ่งนะ ผมยิงหัวไม่แม่น หากเล็งในความเร็วสูงครับ ผมสามารถเล็งหัวได้ปกตินะ ไม่ใช่ว่าผมยิงหัวไม่ได้เลย แต่เพราะถ้าหากผมจะยิงหัวให้แม่นยำในระดับ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ย ผมต้องเล็งช้าลงอย่างมากครับ ไม่สามารถเล็งเป้าหมายแบบนั้นได้ในความเร็วสูง ในเกมระดับสูงเนี่ยความแม่นยำของแต่ละคนมันเฉลี่ยเท่ากันหมดเลยนะครับ คนที่แพ้การดวลนั้นนะครับ สาเหตุหลักๆมันมาจากการที่คุณเล็งได้ช้ากว่าฝ่ายตรงข้ามมากกว่าคุณยิงไม่โดนนะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนคงจะเจอสถานการณ์ที่มันโผล่มาแป๊บเดียวแล้วเราตายทันทีเลย จนบางทีเราก็นึกว่ามันโปร มันไม่ใช่เรื่องความแม่นยำที่คุณแพ้ครับ แต่คุณแพ้ความเร็วต่างหาก แต่ก็มีโอกาสที่อีกฝั่งใช้โปร trigger bot นะครับ ก็สัจธรรมอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดครับ <laughs> ผมณปัจจุบันนะครับทำงาน แปด ชั่วโมง แถมต้องไปช่วยธุรกิจครอบครัวตอนเวลาเย็นอีกด้วย หากจะต้องฝึกให้เล็งได้เร็วๆเท่ากับวัยรุ่นหนุ่มสาวก็คงจะฝืนสังขารไปหน่อยนะครับ จะจะ สามสิบ ปีละไม่ใช่อะไร <laughs> การที่ผมจะสามารถเล็งระดับหัวในความเร็วเท่าๆกับคนที่เก่งๆนี่เป็นเรื่องยากครับ ผมจึงเลือกที่จะเล็งตัวเป็นหลัก เพราะขนาดของลำตัวมันใหญ่กว่าหัว สามถึงสี่ เท่าเลย อันนี้ก็วัดจากสายตาที่มองนะ ทำให้ช่องโหว่ในการเล็งพลาดลงไประดับเท่าๆกัน หรือพูดง่ายๆนะครับ ผมมีโอกาสยิงโดนมากขึ้น สามถึงสี่ เท่านั่นเอง และก็ด้วยเหตุผลนี้นะครับผมช่อง Hurt Box ที่กว้างขึ้นทำให้ผมสามารถเล็งได้ไวขึ้น สามารถเทียบเท่ากับพวก Sweaty Player ได้ และถ้าหากคุณสังเกตเป้า crosshair ของผม มันมีถึง ห้า จุดด้วยกัน แปลกตาดีใช่ไหมล่ะครับ การที่ผมตั้งเป้าแบบนี้มันมีสาเหตุง่ายๆเลยครับ สอง จุดด้านบนคือ Recoil Indicator หรือตัวบอกจุดแรงถีบปืนนั่นเอง โดยปกติแล้วนะครับ ปืนในเกม Valorant ที่เป็นปืน automatic เนี่ยจะมี Recoil Pattern ที่ออกมาซ้ำๆ แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ออกมาแบบรูปแบบเดิมๆเป๊ะๆเหมือนกับเกม Counter Strike แต่ความสูงของแรงถีบปืนก็จะอยู่ในระดับเดียวกันเสมอ มันก็ทำให้ผมสเปรย์ได้ง่ายขึ้นครับ เพราะผมสามารถแทบเป้า crosshair จุดแรงถีบได้เลย ก็ส่งผลต่อเนื่องครับทำให้ผมเล็งได้ไวขึ้น เพราะว่าผมไม่ต้องมานั่งคิดว่าต้องดึงเป้าต้านแรงถีบขนาดไหนนั่นเอง แล้วก็แม้ว่าผมจะไม่สามารถการตีการฆ่าอีกฝั่งได้จากการยิงหัว แต่ damage เล็กๆน้อยๆจากการสเปรย์ก็สร้าง Impact ได้ครับ และนั่นคือสิ่งที่ผมจะพูดในลำดับถัดไปครับ การที่ผมไต่ถึง rank Im ได้นั้น ผมไม่ได้เน้นฆ่าวิ่งบู๊แบบแรมโบ้แต่เน้นที่การสร้าง Impact ต่อรอบครับ การสร้าง Impact นี้ก็หมายถึงการกระทำอะไรก็แล้วแต่ที่ส่งผลต่อรูปเกมนั่นเอง การที่เราจะสร้างสถานการณ์ได้เปรียบใน Valorant นะครับมันมีหลายวิธีนะ แต่ผมจะยกให้เห็นภาพง่ายๆ สี่ ข้อหลักๆละกัน เริ่มที่ Impact ด้านความเสียหาย อันนี้ก็ต่อจากประเด็นที่แล้วว่าทำไมผมถึงเน้นเล็งที่ตัว เพราะการเล็งแบบนี้ทำให้ผมมีโอกาสสร้าง Impact ในประเด็นนี้ได้อย่างต่อเนื่อง damage เพียงแค่ สี่สิบ ก็สามารถเปลี่ยนรูปแบบเกมได้แล้ว ไม่ใช่แค่ต้องฆ่าให้ตายเท่านั้นนะครับ และการยิง สี่สิบ damage แปดสิบ damage เนี่ยผมสามารถทำมันได้อย่างสม่ำเสมอ เพราะอย่างที่เกริ่นไปครับ ยิงตัวมันง่ายกว่ายิงหัว สามถึงสี่ เท่านั่นเอง ถัดมานะครับก็เป็นเรื่องตัวละครที่ผมเลือกเล่น ผมเลี่ยงที่จะเล่นตัวละครอย่าง Duelist อยู่เสมอ หลายคนคิดว่าการหยิบ Duelist นั้นคือตัวละครที่มีศักยภาพในการแบกเกมมากที่สุด เพราะ skill หลาย skill ออกแบบมาเพื่อชนะการดวลทั้งนั้น ฆ่าได้หนึ่งก็สร้าง Impact สูงกว่าการเล่นแบบอื่นๆอยู่แล้วนี่นา คุณเข้าใจไม่ผิดหรอกครับ ตัวละคร Duelist เนี่ยสามารถแบกจังหวะได้ดีกว่าตัวอื่นๆ แต่มันก็มาด้วยความเสี่ยงเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่คุณจะต้องไปเจอกับทีมที่เล่นเป็นงาน ก็ไปเจอพวก duo trio นี่แหละครับ งานจะหยาบทันที Duelist ไม่ได้เป็นพระเจ้าประทานพรมาที่จะสามารถทำจังหวะ contact ด้วยตัวเองตลอดเวลานะครับ เมื่อต้องเจอสถานการณ์ที่อีกฝ่ายรู้ทันคุณ Duelist นี่แทบจะเป็นหมาหัวเน่าเลยล่ะ ถ้าไม่รับการช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมทีม และนอกจากสถานการณ์เหล่านี้นะครับ พวกเขาก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการสร้าง Impact ต่อรอบได้เลย ต้องเอาตัวไปเสี่ยงอยู่เสมอๆ หากคุณต้องการไต่ rank ด้วย Duelist นะครับ ผมแนะนำให้เล่นกับคู่หูสักหนึ่งคน เพื่อประสานจังหวะดึงพลังของ Duelist ออกมาให้ได้มากที่สุดนั่นเอง ตัวละครที่ผมเลือกเล่นเป็นหลักนั่นคือคิวจอยครับ เพราะนี่คือตัวละครที่ดีที่สุดในการไต่ rank อย่างน้อยก็ในสายตาของผมนะ คิวจอยถือว่าเป็น Sentinel ที่เหมาะสมสำหรับ solo player อย่างมาก เพราะตัวเธอสามารถคุมพื้นที่หลายจุดได้ด้วยตัวของเธอเอง จาก skill ป้อม turret ที่วางไว้ถูกจุด ยังไงอีกฝั่งก็เข้าพื้นที่ดังกล่าวโดยที่เราไม่รู้ตัวไม่ได้เลย ถ้าไม่จ่าย skill หรือว่าทำลายมันทิ้ง ตัวละครอย่างคิวจอยเลยเป็นตัวละครที่สร้าง Impact ได้เยอะมากๆ แม้ว่าคุณจะไม่ยิงเลยนั่นเองครับ ถัดมาเป็นเรื่องของประเด็นการสื่อสาร อันนี้ก็จะอธิบายให้เห็นภาพได้ยากหน่อย เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การบอกข้อมูลอย่างเดียว แต่มันต้องคำนึงไปถึงลักษณะนิสัยของผู้ร่วมทีมอีกด้วย ว่าเขาเป็นแบบไหน คุยแบบไหนพวกเขาถึงจะร่วมมือกับเราได้ดี ผู้เล่น Valorant นะครับส่วนใหญ่โดยเฉพาะใน rank สูงเนี่ยแหละครับมาพร้อมกับอีโก้เสมอ แม้กระทั่งตัวผมเองก็มีอยู่บ้างนะครับ แต่การที่เรารู้วิธีการเข้าหารู้วิธีการสื่อสารกับคนหลายประเภทหลายแบบ ก็จะช่วยให้เราสามารถประสานงานกับพวกเขาได้ดียิ่งขึ้นครับ เจอทีมที่เน้นเฮฮาแล้วก็ต้องเฮฮาตามนะครับ อย่าเครียด เจอทีมที่เล่นเน้นเครียดๆหน่อยแล้วก็พยายามลดในเรื่องของความฮาลงนั่นเอง และประเด็นสุดท้ายนะครับ นั่นคือด้านของ game sense นั่นเอง ผมเองก็ไม่ได้มี game sense ที่แน่นเหมือนกับพวกผู้เล่นเก่งๆหรอกนะ แต่สิ่งที่ผมทำอยู่เป็นประจำนั่นคือคำนวณการยืนของฝ่ายตรงข้ามตลอดเวลา มันอยู่ที่จุดไหน มันอยู่ที่ตรงไหน เป็นเทคนิคที่เราเห็นได้บ่อยในเกม MOBA นะครับที่เราเรียกกันว่า Map Awareness นั่นเอง เทคนิคนี้นะครับหลายๆคนก็ทำไปโดยที่ไม่รู้ตัวอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่การพยายามจำจุดอีกฝ่ายตลอดเวลาก็ทำให้เราหลุดโฟกัสกับการยิงไปได้เช่นเดียวกัน และนั่นก็วนมาที่ประเด็นว่าทำไมผมถึงเน้นยิงตัว เพราะว่าการยิงตัวนั้นทำให้ผมไม่ต้องโฟกัสกับการเล็งมากทำให้พลังงานในสมองของผมไม่ได้ถูกดูดไปกับการเพ่งเป้าอยู่ตลอดเวลา ส่งผลให้ผมสามารถบริหารสมาธิสติในการคำนวณจุดการเล่นของอีกฝ่าย หรือแผนที่อีกฝ่ายคาดว่าจะเล่นได้ โดยที่โอกาสการยิงพลาดไม่ลดลงมาก หรือบางทีก็ไม่ลดลงเลย อ่ะ เผื่อใครไม่เห็นภาพ ให้คิดซะว่าสมองผู้เล่นนะครับมันมีหลอดเลือดเหมือนเกมต่อสู้ การกระทำอะไรก็แล้วแต่ก็เช่นการเพ่งเล็ง หรือการคำนวณคิดแผน ก็เหมือนโดนต่อยครับเลือดลด การที่ผมเน้นยิงตัวนั่นคือผมลดการรับ damage จากการใช้สมาธิไปกับการเพ่งเล็ง และบริหารมันไปใช้กับการคำนวณแผนการเล่นเป็นหลักนั่นเองครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมามันคือเทคนิคหรือทฤษฎีเบื้องต้นว่าด้วยการเล่นของผมเอง ถามว่ามันถูกทุกประการไหมอันนี้ก็ต้องออกตัวก่อนว่ามันไม่ถูกเสมอไปนะครับ เพราะว่าการเล่นที่มีประสิทธิภาพสูงสุดก็ยังเป็นในเรื่องของการตีความตายให้อีกฝ่ายด้วยการยิงหัว แต่สาเหตุที่ผมใช้ทฤษฎีนี้เป็นหลัก แม้ว่าจะรู้ตัวว่ามันไม่ได้มีประสิทธิภาพสูงสุด นั่นก็เพราะความสม่ำเสมอนั่นเองครับ การไต่แรงไม่ใช่การวิ่งสี่คูณร้อยระยะสั้นวิ่งแล้วจบรับเหรียญทอง แต่มันคือการวิ่งแบบมาราธอน การที่คุณสามารถเล่นได้อย่างสม่ำเสมอ ลดปัจจัยความเสี่ยงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในเกมให้ได้มากที่สุด โอกาสชนะของคุณยังไงก็อยู่เหนือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอน และถ้ามันอยู่เหนือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แรงคุณก็จะค่อยๆขึ้นมาอย่างแน่นอนครับ ผมก็หวังว่าวิดีโอตัวนี้จะนำเสนอรูปแบบการเล่นใหม่ๆให้กับท่านผู้ชมนะครับ นี่ก็เป็นวิดีโอที่ต่างจากตัวอื่นๆพอสมควรนะครับ ถ้าชื่นชอบวิดีโอเชิงเล่าประสบการณ์เล่าเรื่องส่วนตัวแบบนี้ อยากให้ทำเพิ่มคอมเมนต์เรียกร้องเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้ผม PzFx ขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ